แฟนๆ และคนในวงการต่างโพสต์อาลัย และแสดงความเสียใจต่อการจากไปอย่างกระทันหันของหมอลำคนดัง นิวมุกดา พระเอกหมอลำคำผุนร่วมมิตรที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตในอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬค่ะ โดยนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำได้โพสต์ข้อความแสดงความเสียใจว่า RIP นิวมุกดา หลับในขับเอง หลับให้สบายสู่ภพภูมิที่ดีนะน้อง ขณะที่เพจหมอลำปฐมบันเทิงศิลป์ได้โพสต์ข้อความว่าทางวงปฐมบันเทิงศิลป์ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งของการจากไปของศิลปินคนดังนิวมุกดา พระเอกหมอลำคำผุนร่วมมิตรจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ทางเราขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวและวงคำผุนร่วมมิตรด้วยนะครับ ขอให้ดวงวิญญาณไปสู่สวงสวรรค์ด้วยรักและอาลัยครับ นอกจากนี้ด้านเพจฮักเดียเรคคอร์ดโพสต์ระบุว่า พี่รับไม่ได้ พี่ทำใจไม่ได้ มันไม่จริงใช่ไหมน้องพี่ ตื่นมาคุยกับพี่ก่อน พี่เตรียมเพลงใหม่ เตรียมทุกอย่างไว้ให้น้องแล้วแฮชแท็กนิวเสียชีวิตแล้วนะครับทุกคนสำหรับนิวมุกดา หรือนายวัชรบูลมาลาสาย เป็นชาวจังหวัดมุกดาหาร จบการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีมุกดาหาร สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจได้ออกซิงเกิลกับค่ายสวัสดีเอนเตอร์เทนเมนต์ที่มีเพลงดังอย่างเอิ้นน้องใส่หม้อนึ่ง และถึงฆาตเจ็บ ภายใต้การดูแลของแม่น้อง และครูหมูป่าสารคาม โดยมีอาจารย์สวัสดิ์สารคามเป็นโปรดิวเซอร์ดูแลเรื่องเพลงและดนตรีให้ค่ะ ทางทีมข่าวเวอร์รีพอร์ตนิวขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวคุณนิวมุกดาด้วยนะคะ